แบบนี้อะ่ะผมไม่อยากทำร้ายใครหรอกนะโอ้ oh, ครับพี่<ด>ครับฝึกปกันดีๆเนาะถ้าไม่ได้ผมต้องต้องใช้ความุงแรงนะเนาะมันจะมีกฎหมายอีกนะฮะบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราไม่ชําระเงินเนี่ยมันจะเรียกร้อยหรืยี่สิบไม่ได้นะผิดต่อกฎหมายนะฮะยิ่งคมปูทำร้ายมีความผิดตามกฎหมายยิ่งไม่ได้จดทะเบียนมีความผิดตามกฎหมายเลย สิ่งเหล่านี้นะฮะกำลังเกิดขึ้นในยุคใหม่นะยุคใหม่ที่เรียกว่านิวมีเดียในช่วงโควิด1 9แพร่ระบาดธุรกิจแบบนี้กําลังเกิดขึ้นคนกําลังยากจนก็กําลังหากินบนความยากจนของคนนะฮะใครโดนแบบนี้ก็ต้องรู้ให้ทันอย่าลืมนะฮะไปร้องศูนย์ดำรงธรรมทำเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเล่าที่มาที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมสองแจ้งความในมือคดี ตามกฎหมายหรือลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของแก๊งเงินกู้เหล่านี้ สวัสดีครับมาพบก,กับผมท่าศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง Youtube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครผมได้รับโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีหุ้นส่วนมีผู้ชมร้องเรียนนะครับเรื่องของแก๊งนะฮะเงินกู้ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเลยนะฮะและผมต้องตอบคําถามเดิมๆนะฮะโดยเฉพาะทางแอด ไลน์ของเราฮะแอดที่ชื่อว่าแอดวิหกนิวส์นะฮะไกลยังไม่ได้เข้าไปก็เข้าไปมาได้นะฮะแอดวิหกนิวมาพูดคุยกับผมได้ <c oughs> นะครับก็จะมีข้อมูลข้อความข่าวสารเนี่ยส่งให้ตลอดแล้วก็มีอะไรก็มาถามกันก็มีคนแอดมาถามเยอะโดยเฉพาะแก๊งเงินกู้ออนไลน์นะครับตกลงจะทํำยังไงไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันไงครับเนี่ย ติดต่อเขาได้ไหมพอติดต่อเขาได้ไหมผมติดต่อเขาไม่ได้เลยครับเพราะผมไม่รู้จักเขาอะครับแล้วทำไมถึงที่ติดต่อเขาไม่ได้พี่ยังอยู่เป็นญาติกันอยู่เลยเอล๋อแล้วแล้วแล้วนี่ผมผมได้เบอร์ผมมาจากไหนอะครับได้เบอร์มาจากเขาครับเพราะว่าเขาเบอร์ของพี่มาทำอะไรำได้จากทางเราอะผมว่าคุณเป็นญาติของเขาแล้วติดต่อเขาไม่ได้ติดต่อนคนคุณจะช่วยชำระนี่ให้เขาอ๋อแล้วแล้วผมต้องชำระเท่าไหร่อะครับอะไรนะครับแล้วผมต้องชำระเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อยู่ที่แป0 0ันแปครับพี่ถ้าพี่ไม่มีหรือถ้าแบบปียอดก็คือปียอดไปจบเป็นแปดถ้า <O> uh. ไม่ก็คือโอนมาถอนก็ได้หรือว่าโอนมาขยายเวลาก่อนก็ได้ครับพี่เท่าไรหร่อ่ะพี่ผมผมไม่มีอ่ะพี่ตอนเนี้ยมันมันเยอะมากเลยอ่ะพี่มันต้องแปดพันแปดผมไปหาที่ไหนครับพี่มีเท่าไหร่ตอนนี้ผมผมมีอยู่ห้าร้อยครับพี่อะะไรนะผมมีอยู่ห้าร้อยครับ พี่โอนมาโอนโอนเอ่อห้าร้อยก็ได้อยู่พี่อ๋อคือคือผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหานายจ้างอะพี่พอดีผมรับจ้างอเนี่ยก่อสร้างเลยพ of e. ี่ตอนนี้พี่มีเท่าไรพี่วันมาก่อนได้ไหมคือตอนนี้คือผมจะไปรับอะพี่แล้วผมจะได้ตอนเย็นนะครับเพราะผมต้องไปแบกปูนแล้วเนี่ยพี่ตอนเย็นนี่ได้ชัวร์ไหมผมผมน่าจะชัวร์นะพี่แล้วพี่พี่พี่อย่าทําอะไรผมนะพี่ ผมไม่ทําอะไรถ้าผมถ้าพี่ไม่มีก็ผมบอกคงตรงอยู่ถ้าเผ่อนใจหรือว่ายังไงก็ได้พี่ขยายเวลาก็ได้ผ่อนใจก็ได้หรืนจะพี่ีก็คือโอนผิดยอดก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรถ้าถ้าถ้าผมไม่โอนอ่ะพี่ถ้าผมถ้าผมไม่มีโอนอ่ะครับพอดีผมมีลูกมีอะไรตั้งเจ็ดแปดคนนี่ยพี่อยังไงพี่ต้องโอนมาวันนั้นนิดนึงวันนั้นหน่อยนะยังไงก็ต้องโอนอ่ะพี่ถ้าพี่ไม่โอนก็หลอกเียพี่จะเพิ่มเงินทุกวันอันนี้ผมบอกตรงเลยนะครับแต่ผมไม่ผมผมไม่รู้จักเขาจริงๆนะพี่ แต่ผมผมก็อยากจ่ายนี่แคเลยพี่เพราะผมไม่ไม่ชอบเป็นหนี้ใครเลยครับเออใช่ครับพี่ครับเบอร์ตอนนี้นนครับพี่เ,ออเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีมือถือผมไม่มีเน็ตอะครับแล้วได้ได้ครับพี่พจอดได้ไมได้ได,ได,ได้ได้ครับออผมจะบอกให้นะครับผมออได้ศูนย <98. S 1> <09 8, S 2> ์เก้าแปดครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกแปดแปดสามหกแปดแปดอันนี้พี่ชื่อพี่อะไรอ่ะครับอ่าผมชื่อนัทครับพี่อะไรนะครับนัทครับพี่นัทพี่นัทอ่าเลยทางไลน์ผมจะตั้งไว้แบบว่าแอดเปดนรอในนะครับคื่อของแอดเลยนะพี่อ๋อแล้วแล้วนี่เวลาผมผมได้มาครับได้ได้ได้ครับพี่ครับแล้วผมผมจะส่งได้บัญชีให้พี่นะครับ แต่แต่ถ้าผมแต่ถ้าผมไม่โอนไม่โอนตอนนี้คือพี่จะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมครับแล้วกพี่บอกว่าตอนเย็นใช่ไหมคือตอนเย็นน่ะพี่ผมได้ตังค์แต่ผมไม่รู้ว่าผมผมจะให้พี่ได้หรือเปล่าผมต้องเอาไปเลี้ยงลูกอย่าพี่ทั้งห้าร้อยอ่ะยังไงพี่ก็ต้องโอนนพี่เท่าไหร่ก็ได้พี่คือโอนแบบผ่อนกผ่อนจ่ายไว้ก่อนอ๋อนี่จากบริษัทอะไรนะครับ p อปเปลิลครับ a อ p l e ลอะไรนะครับพี่ <Apple> อ๋อมีมีใครเป็นเ,เป็นหุ้นส่วนผู้จัดาการเหรอพี่อะะไรนะมีใครเป็นหุ้นส่วนผู้จัดาการเหรอครับถ้าทําไงพี่พี่จะมาแบบบริษัทผมตั้งอยู่ที่ไอ้พระรามสามนะพี่พารามสามโอ้ <c oughs> พอดีผมมีญาติอยู่แถวนั้นพอดีเลยพี่เดี๋ยวผมให้นะไปจ่ายได้ที่นั่นได้ไหมครับไม่ได้พี่ไม่ได้ครับเพราะตอนนี่ชมพูบิทเขาไม่ให้เข้าออกเลยพี่เดี๋ยวพี่มารับผมที่หน้าบริษัทก็ได้ครับพี่ <c oughs> ว่าไม่ได้ไงพี่เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้เขาปิดไว้เขาไม่ให้เข้าออกเลยครับพี่โอ้ยถ้าผมจะจ่ายยังไงอ่ะถ้าผมคือผมผมนาผมมาติดเงินผมอยู่แปดพันอ่ะถ้าคือถ้าถ้าเขาไปจ่ายหน้าบริษัทมันก็จบเลยอ่ะพี่ดอกเบี้ยเขาจะขึ้นพี่มีเท่าไหร่พี่โอนมาชำระให้เขาเลยนะงั้นงั้นผมยอมผมยอมผมยอมมให้ดอกเบี้ยขึ้นก่อนดีกว่าพี่ผมไม่มีจริงๆอ่ะถ้าผมผมจ่ายได้ให้นะผมไม่จ่ายที่หน้าบริษัทอ่ะอ่าตอนนี้คนติดต่อนะคนได้ไหมให้มาคุยกับผมได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปแล้วกันนะครับพี่ติดต่อให้เขาติดต่อมาครับได้ได้ได้ครับผมถ้าไม่ติดต่อมาผมจะประจานเขาหรือว่าเอาของเขาแต่จะชาชดของเขาไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าเลยพี่ผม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 ไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะพี่ผมเสียหายครับพี่เอาจริงนะพี่นะเพราะว่ามันก็เลยตำหนดมาแล้วโอ้ยพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมผมโอ้ยพี่ผมเครียดมากเลยพี่ทำแบบนี้ถ้าตอนนี้ไม่แอดไลน์มาหรือว่าไม่แจ้งเบอร์เข้ามาคอยดูนะพี่นะถ้าวันนี้ผมไม่เห็นสติ๊กเงินเข้ามาแม้แต่ละบาทเดียวพี่ เจอแน่นะผมไม่เอาโอ้ยพี่พี่อย่าทำเลยครับพี่นะผมไม่ทำผมไม่กู้เด่นนะพี่แต่ผมไม่ได้กู้เองนะพี่ไม่ไม่ใช่น้อยนะพี่นะป้าป้าคุณสอบพี่เออ่ของน้าของคุณก็อยู่กับเราหมดนะโอ้ยพี่แต่ผมไม่ได้กู้เองนะครับหลักฐานอะไรก็มีหมดนะพี่นะแต่ถ้าถ้าพี่จะรู้หมดนะพี่นะเรื่องแบบนี้อ่ะผมไม่อยากทำร้ายใครหรอกนะโอ้ครับพี่ครับกึกกึกรีกันดีๆเนาะถ้าไม่ได้ผมต้องต้องใช้ความลงแรงนะพี่เนาะครับครับครับผมผมผมถ้าถึงจุดนั้นแล้วผมผมผมก็ต้องสู้เหมือนกันครับพี่ ถ้าถึงจุดนั้นผมก็ต้องสู้เหมือนกันครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ครับครับได้ได้ได้ครับพี่ครับคุณเลนไลน์มาเลยนะวันนี้รับที่น้าของคุณไม่ชำระเข้ามาคุณก็ต้องชำระเข้ามาวันนี้ครับไม่มากก็เยอะอืมไม่มากก็น้อยครับไม่เอาน้อยก็เอาเยอะครับอ๋อตายได้ได้ครับพี่ครับพี่แต่ว้พี่อย่าทำอย่าทำอย่าทำมาผมขออย่างเดียวนะพี่ ครับแต่ขออย่างเดียวพี่พี่อย่าทําอะไรนะผมแล้วก็ผมนะครับพี่ผมไม่รู้นะที่ผมบอกไม่ได้นะครับครับครับได้ๆดได้ครับพี่ครับครับครับผมครับครับเบลอกระบวนการวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ก็ปรากฏว่าแก๊งเงินกู้ออนไลน์ก็โทรศัพท์ไปนะฮะไปขู่นะยะ ของที่คนที่ไปกู้นะครับปรากฏว่าญาติคนดังกล่าวเป็นยศร้อยตำรวจเอกเท่าที่เห็นเสื้อที่เขาแขวนไว้น่าจะเป็นนักเรียนในร้อยนะครับก็ทําทีนะฮะแล้วก็รับโทรศัพท์มือถือนะบอกว่าเป็นลูกหนี้พร้อมจะไปจ่ายให้ให้มารับเงินที่ไหนที่เนิ่นที่นี่นะอย่างที่เห็นในคลิปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างนี้หนึ่งที่เขาจะเอาจะเห็นนะในเชิงปรากฏการณ์ถ้านํามาวิเคราะห์จะเห็นหนึ่งเขาจะมาเอามาบอกว่าจะเอามาวิจารณ์เอามาประจาน นะถ้าเกิดว่าถ้าไม่จ่ายก็จะประจานสองข่มขู่3ามทำร้ายร่างกายจเจอเยอะมากนะครับผู้ชมที่ชมอยู่หุ้นส่วนที่ดูกันอยู่เนี่ยพิมพ์โทรศัพท์พิมพ์มาผมเนี่ยอื้อเลยนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะประเด็นที่น่าสนใจคือสิ่งเหล่านี้มีความผิดไหมและก็ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วตํารวจดําเนินการอย่างไรกับกระบวนการเหล่านี้ไปแล้วบ้างหลายคนเนี้ยที่มาขู่แบบเนี้ย จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไม่ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะการกระทำัาตนาดังกล่าวเนี่ยขมขู่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาตำรวจมีการจับกลุมกวาดล้างแอปพลิเคชันนะครับเงินกู้นะโดยคำสั่งนายกรัตรีนะครับไปแล้วนะมีจำไม่ผิดทั้งหมด9ราย นะครับและตอนนี้ก็ยังคงมีแก๊งแบบนี้ออกมาอารวาสอยู่บ้างสาเหตุเกิดจากอะไรฮะก็จะมีแก๊งเงินกู้ส่งข้อความมามีเงินสดให้กู้ได้กู้ได้ทันทีนร้อยละยี่สิบนะฮะเขาก็จะขอข้อมูลกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ญาติพี่น้องนะครับที่สําคัญก็จะขอดูดข้อมูลนะเกี่ยวกับโน้ตในโทรศัพท์มือถือนะครับชื่อที่อ้างอิงกับโทรศัพท์ไปนะฮะเช็คข้อมูลแล้วก็ทําการจ่ายเงินมาจากนั้นก็ถึงเวลาถ้าไม่จ่ายตามกําหนด ก็จะโทรศัพท์มาหาคนกู้คนกู้มายอมรับสายก็โทรศัพท์ไปคนก้้งเคียงญาติผี่น้องทั้งหมดนะในส่วนของคนที่มีรายชื่อและโทรบ่อยบนแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือประเด็นที่เกิดขึ้นคือว่า การกระทาดังกล่าวของคนเหล่านี้เนี่ยมันมีความผิดกรณีเราเรายืมเงินมาแล้วเราไม่จ่ายคืนเนี่ยเป็นความผิดทางไหนทางแพ่งนะครับเป็นความผิดทางแพ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมีการฟ้องร้องนะครับต่อสารนะจะมาทําการข่มขู่จะมาทําร้งทําร้ายเนี่ยทำไม่ได้มีความผิดคนคนละมูลฐานเลยที่มาข่มขู่มีความผิดเลยนะครับมาทําร้าย,ยมีความผิดนะแก๊งเงินกู้แก๊งหมวกกันน็อก,กเหมือนกันลักษณะดเดียวกันแต่ดูจากอาการของเคสล่าสุดเนี่ยฟังฟังเขาดูอะ ดูแล้วก็ไม่ใช่คนไทยน่าจะเป็นคนต่างด้าวนะครับพยายามข่มขู่ให้โอนเงินมาผ่านแอปพลิเคชันมาให้ได้ถ้าโอนมาแล้วจะต้องโอนผ่านเงินบัญชีเขาเพื่อเข้าบัญชีดังกล่าวเอาละในส่วนของคนที่ถูกข่มขูล่ลักษณะดังกล่าวสามารถทําอะไรได้บ้าง 1. ร้องศูนย์ดํารงธรรมนะครับของแต่ละจังหวัดนะผมก็ให้คำแนะนําเหมือนกันหมด2ไปแจ้งความแจ้งความสองะแจ้งความไม่เป็นหลักฐานและ แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของการถูกข่มขูม่คดีปริกเลยนะฮะเรื่องคดีไปทําร้ายร่างกายนี่คดีหนักนะคดีเรื่องของการยืมแล้วไม่ชําระเป็นเพียงคดีแพ่งนะมันจะมีกฎหมายอีกนะฮะบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ย เราไม่ชําระเงินเนะี่ยมันจะเรียกร้อยหรืยีไม่ได้นะผิดต่อกฎหมายนะฮะยิ่งข่มขู่ทำร้ายมีความผิดตามกฎหมายยิ่งไม่ได้จดทะเบียนมีความผิดตามกฎหมายเลยสิ่งเหล่านี้นะฮะกำลังเกิดขึ้นในยุคใหม่นะยุคใหม่ที่เรียกว่านิวมีเดียในช่วงโควิด1 9แพร่ระบาดธุรกิจแบบนี้กําลังเกิดขึ้นคนกําลังยากจนก็กําลังหากินบนความยากจนของคนนะฮะใครโดนแบบนี้ก็ต้องรู้ให้ทันอย่าลืมนะฮะไป ร้องศูนย์ดำรงธรรมทำเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเล่าที่มาที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมสองแจ้งความดำเนินคดีนะฮะตามกฎหมายหรือลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของแก๊งเงินกู้เหล่านี้ขอบคุณที่บอกต่อกอับคุณที่แชร์ต่อกอับคุณที่เล่าต่อกอับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ